สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Hi, my name's Rosie and this is
Tiff
and you're watching your favorite show, Newspeeps.
News Beeps
Dun dun dun. วันนี้เป็นวันที่ 9 ตุลาคม ซึ่งวันนี้เป็นวันพิเศษ เป็น
วันอะไรฮะ
World Post Day.
วัน วันเพ็ญเดือน12
วันนี้ก็เป็นวันไปรษณีย์โลก
เป็น ใช่ไปรษณีย์โลกโอ้โหเป็นอะไรที่แบบว่าคนสมัยก่อนเขาใช้กันมาตลอดเลยนะแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่ายังมีนะแต่ว่าการใช้น้อยลง
<laughs> อื
เพราะว่าไปรษณีย์หรือจดหมายนะครับผม
ม อืม
เราเรียกว่า letter
อืม
letter โรซี่เคยส่งไปรษณีย์บ้างไหมฮะ
ไม่เคยส่งไปรษณีย์เคยส่งจดหมายให้แม่
แล้วส่งทางไหนครับ
ที่ไปรษณีย์
อ๋ออ๋อ
เพราะไปรษณีย์มันใหญ่เกินไป
โอ้
<laughs>
ไปรษณีย์มันใหญ่เกินไปครับเราเลยส่งไปรษณีย์ไม่ได้
ใช่
เราแค่เอาจดหมายไปส่งให้ไปรษณีย์
ถูกต้อง ซึ่งคนอังกฤษชอบใช้คำว่า snail mail
ซึ่งคำว่า snail คำนี้ก็แปลว่าหอยทากนั่นเอง
อ่า
ซึ่งหอยทากมันช้ามาก
ใช่
snail mail ก็เลยแปลว่าจดหมายที่แบบส่งช้าอะไรแบบนี้นะฮะ
ใช่
ซึ่งตอนนี้เทคโนโลยีก็มีแบบโอ้โหทั้งนี่มือถือนะครับผมก็สามารถส่งกันได้รวดเร็วโดยที่ไม่ต้องใช้จดหมายนะ
<laughs> ถูกต้อง
แต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังมีการใช้จดหมายกันอยู่
อืม
บ้างเล็กน้อยนะครับใครที่แบบ
อื ม
หลงรักความคลาสสิกของจดหมายนะฮะก็ยังมีการใช้กันบ้างอยู่
อืม อันนั้นโรซี่ชอบ มันแบบโรแมนติกสุดๆ
ใช่ แปลว่าเคยใช้ส่งแบบบอกรักใครใช่ไหม
โอ้อันนั้นไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ โอเคงั้นมาดูข่าวนี้ดีกว่าครับผม
<laughs>
นี่เลยครับผม Bangkok City Hall to launch mobile vaccination services next week กทมเปิดบริการรถฉีดวัคซีนถึงบ้านสัปดาห์หน้า
อืม อืม
เดี๋ยวติ๊บส่งข่าวนี้ให้โรซี่ดีกว่านะครับ
ได้ค่ะ Okay, so I would like to talk about this sentence. Okay, so a fleet of blue buses, which has been converted into mobile vaccination units, was unveiled to the media yesterday. Each vehicle is fitted out with medical equipment, including a fridge for the storage of vaccines, first aid kits, stretchers, a portable automated external defibrillator, AED.
รถโดยสารสีน้ำเงินซึ่งถูกแปลงเป็นหน่วยฉีดวัคซีนเคลื่อนที่เนี่ยนะครับถูกเปิดเผยต่อสื่อเมื่อวานนี้ ยานพาหนะแต่ละคันเนี่ยครับผมได้รับการติดตั้งอุปกรณ์ทางการแพทย์ เช่น ตู้เย็นสำหรับการเก็บรักษาวัคซีน ชุดอุปกรณ์ปฐมพยาบาล เตียงฉุกเฉิน เครื่องกระตุกหัวใจอัตโนมัติแบบพกพา หรือ AED จากประโยคนี้โรซี่รู้สึกว่ามีคำไหนน่าสนใจไหมฮะ
จริงๆแล้วโรซี่อยากจะพูดถึงคำนี้ a fleet of buses จริงๆแล้วคำว่า fleet แปลว่า group ซึ่งเรามักจะใช้กับ bus หรือ boat ก็ได้ใช้กับเครื่องบินซึ่งคำศัพท์ที่คล้ายๆกันก็คือคำว่ากอง
อืม
เหมือนกองเรือ
กอง
กอง ไม่ใช่นั่นเป็นกลอง
อ๋อโอเค
เมื่อกี้โรซี่ออกเสียงเป็นกองที่ไม่มีลอลิง
โอเคครับ ถ้าเกิดลองกองมีลอลิงนะครับ มีลอลิงตรงคำว่าลองลองกอง
งง ตอนนี้โรซี่หมายความว่ากองเรือ
โอเคครับผม
กองเครื่องบิน
แต่ภาษาไทยไม่ค่อยใช้คำแบบนี้นะ
อืม
เรามักใช้แบบรถเมล์หลายคันเครื่องบินหลายลำ
อืม
ประมาณนี้
อืม
แต่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีเรียกว่าเป็น collective noun
อื
ใช่ไหม
ม exactly
เรียกว่าเป็นหน่วยนับที่เป็นแบบนับเป็นกลุ่ม
ถูกต้อง
อย่างไทยจะมีแบบว่าช้างเรียกเป็นโขลงอะไรแบบนี้
อืม
แปลว่าวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง collective noun ใช่ไหม
Perfect, exactly.
บอกเลยว่ามีประโยชน์มากวันนี้ตั้งใจฟังดีๆเลยนะครับ สิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ครับผม ไปดูคำต่อไปดีกว่าครับ
Okay, let's begin with the first one. So we have a gang of thieves.
ครับ
Okay, แทนที่
อ่า
ใช้คำว่า a group of thieves คนอังกฤษมักจะใช้คำว่า a gang of thieves.
คือถ้าเกิดคำว่า group ทั่วไปเนี่ยแปลว่ากลุ่มใช่ไหม
อืม
แต่ว่าพอเป็นคำว่าโจรหรือว่า thief เนี่ย
อืม
เราใช้คำว่า gang
ใช่แล้ว
อ่า
So, for example, if we said a gang of thieves robbed a bank and stole millions of dollars.
ไอ้โจรแก๊งนี้เนี่ย มันไปปล้นธนาคาร แล้วก็ขโมยไปเป็นโอ้โห เป็นล้านดอลลาร์เลย
อืมถูกต้อง
อืม
Okay, so moving on to the next collective noun,
Yep.
and that is with birds, okay? So in English, we don't normally say a group of birds,
อืม
but we normally say a flock of birds.
อ่า ในไทยเนี่ย
อืม
เราไม่ใช้คำว่ากลุ่มของนกเหมือนกัน
ถูกต้อง
เราใช้คำว่าฝูงนก
ฝูงใช่ฝูงนก Okay, so for example,
Yep.
if I say I looked at the sky and I saw a flock of birds.
ฉันมองขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วฉันก็เห็นฝูงนกนะครับผม
อืม Okay, so next one, we have the noun stars. So normally we don't say a group of stars,
อืม
but we do say a cluster of stars.
ภาษาไทยเนี่ยเขากลุ่มดาวเนี่ยมันจะประมาณว่าเป็นกลุ่มดาวนายพรานกลุ่มดาวลูกไก่แต่ถ้าเกิดจะบอกว่าเห็นดาวเยอะแยะมากมายเนี่ยใช้คำว่าหมู่ดาวนะครับผม หรือ a cluster of star หรือหมู่ดาวมากมาย
Okay. Okay, so a nice easy sentence. We can say a cluster of stars shone brightly in the night sky.
หมู่ดาวเนี่ยนะครับผมสว่างไสวในคืนที่มืดมิดนะครับผม
So if we have a group of policemen, we don't say a group of policemen, we normally say a patrol of policemen.
คำที่ครูโรซี่พูดเมื่อสักครู่นี้คือคำว่า policeman
ใช่คนไทยมักจะออกเสียงว่า
police
police
police policeman
ใช่แต่
ซึ่งจริงมันคือคำว่า policeman
exactly กลายเป็น police policeman
แทนที่เราจะใช้คำว่า a group of policemen ใช้คำว่ากลุ่มของตำรวจเนี่ยก็กลายเป็นคำว่า patrol of policemen
Exactly. So I'll give a short example sentence. A patrol of policemen surrounded the two criminals.
ตำรวจกลุ่มนี้ครับผมเข้าไปล้อมรอบผู้ร้ายสองคนนะฮะถ้าเกิดใครมี collective noun ที่แบบเรายังไม่พูดถึงวันนี้เนี่ยสามารถคอมเมนต์ down below เลยนะครับแต่วันนี้ยากหน่อยนะ
Exactly.
โอเค สามารถไป Google หาได้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับมีรางวัลแจกให้ครับ ส่วนตอนนี้ครับไปเรียนรู้เรื่องราวรอบโลกกับแนทครับ ในช่วง Nat
Not around the world.
Around the World Let's go.
Hey guys, it's Nat here. หลายหลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า beauty premium กันใช่ไหมคะ หรือถ้าจะแปลเป็นภาษาไทยให้แบบเข้าใจง่ายๆเลยก็คือ หน้าตาดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ มันไม่มีความเป็นธรรมเอาซะเลย Life is so not fair. คือถ้าต้องวิเคราะห์สาเหตุจริงๆเนี่ยมันก็มีการค้นพบค่ะว่า คนที่หน้าตาดีมันจะมีพลังอำนาจอะไรบางอย่างที่แสดงออกถึงความมั่นใจนะคะ ก็คือมันจะอยู่ที่ท่าทางการเคลื่อนไหวการพูดการจาด้วยนะคะ คือพูดง่ายๆ คือคนที่หน้าตาดีจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงกว่าคนอื่นค่ะ ซึ่งท่าทางเหล่านี้มันก็เกิดขึ้นตามธรรมชาติของพวกเขาค่ะ แต่คนที่หน้าตาธรรมดาไม่ได้ดีเด่อะไรก็ไม่ต้องเสียใจ และก็ไม่ต้องเสียเวลาไปทำศัลยกรรมด้วยนะคะ เพราะว่าพี่นัทมีข่าวดีมาบอกค่ะ ทีมวิจัยจาก University at Buffalo School of Management เขาก็มีการค้นพบอะไรบางอย่าง นั่นก็คือ power pose ค่ะ ซึ่ง power pose ที่ว่านี้นะคะ มันสามารถทำให้คนที่หน้าตาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ทำให้ดูมีเสน่ห์มากขึ้น แล้วก็ดูดีเหมือนกับคนที่หน้าตาดีเลยก็ว่าได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นพี่นัทก็จะสาธิต power pose แบบง่ายๆเลยแล้วกันก็คือ ขาแบบนี้ค่ะ ขา เสมอกับไหล่อย่างนี้นะคะแล้วก็อย่างนี้ค่ะ เนี่ยนะคะก็จะเป็นท่าที่จะแสดงถึงพลังอำนาจและความมั่นใจในตัวเองค่ะ น้องๆและคุณผู้ชมลองทำดูนะคะ แล้วลองดูค่ะว่าเรามีความมั่นใจในระดับไหนหลังจากที่ทำโพสต์นี้แล้วนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมั่นใจแค่ไหน แต่เราก็ไม่ควรที่จะเอาความมั่นใจของตัวเองไปทำร้ายจิตใจคนอื่น จนพวกเขารู้สึกแย่กับตัวเองนะคะ
Okay, so that's everything for today. So we'll see you the next time for more News Beeps Fun. สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ จบรายการแล้วหิวจังเลย
โอ้โรซี่ก็หิวเหมือนกัน
จบรายการแล้วหิวจังเลย สั่งอะไรมากินหน่อยไหม
วันนี้โรซี่อยากกินอาหารอีสานที่มีความเป็นห่วง
อาหารอะไรครับคุณโรซี่ครับ
สุกน้อยไหม
ซุปหน่อยไหม ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วครับคุณโรซี่
อะไร
นั่นมันซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้
อ๋อ
หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า bamboo shoot spicy salad
อ๋อ
เอ๊ะ
ฮะ
ทำไม ซุปหน่อไม้
อ่า
เรียกว่าสลัด สลัดซุป